อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์การ์ดอวยพรวันฮารีรายอกันนะคะ อุปกรณ์ของคุณครูมีการ์ด การ์ดของเรานะคะ มาพร้อมกับซองเพื่อจะใส่การ์ดนะคะ ด้านในของการ์ดจะมีกระดาษเอาไว้เขียนอวยพรถึงผู้ปกครองนะคะ สอง มีกาวนะคะ กาวใช้สำหรับทานะคะ เด็กๆจะใช้กาวแบบไหนก็ได้ที่มีอยู่ที่บ้านของตนเองนะคะ สาม ดินสอค่ะ สี่ แล้วก็จะเป็นสีนะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ นะคะสำหรับการเขียนอวยพร หากเด็กๆอยากเขียนคำว่าอะไร เด็กๆสามารถสอบถามผู้ปกครองได้เลยนะคะ
Eid Mubarak, a happy day. Eid Mubarak, that's what we say. We give our gifts and we get candies too. Eid Mubarak, the happiest time for me and you. Eid Mubarak, a happy day. Eid Mubarak, that's what we say. We give our kisses and squeezy hugs too. Eid Mubarak, the happiest time for me and you. Eid Mubarak.
หลังจากนี้นะคะเราก็มาทากาว ตกแต่งการ์ดของตัวเองให้สวยงามนะคะ
Eid Mubarak, the happiest time.
ถ้าเด็กๆมีสติกเกอร์ของตนเองนะคะ สามารถตกแต่งเพิ่มเติมในการ์ดของเด็กๆได้นะคะ อ่า เห็นไหมเสร็จแล้วนะคะ การ์ดของคุณครู หลังจากนี้นะคะ คุณครูจะมาสาธิตวิธีการมอบการ์ดให้กับผู้ปกครองนะคะ
Happiest time for me and you.
สำหรับวันตรุษอีฎิลอัฎฮาในปีนี้ ขอให้พระองค์อัลเลาะห์ประทานริสกีที่ดีแก่ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และขอให้เด็กๆเป็นลูกที่ซอและห์และน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะ
สุดท้ายนี้หากพวกเราผิดพลาดประการใด ก็ขอมาอัพไว้ณที่นี้ ตะกอบบะลัลลอฮ์มินนาวะมินกุม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ